ก็ขอเจริญพรเจริญศรัทธา อันนี้โยมพอออกเพิ่นอยากรู้จักประวัติ เหรียญดาวล้อมเดือน ซึ่งอาตมาภาพเป็นต้นตำรับตำรา เหรียญนี่คือว่าเมื่อครั้งหนึ่งอยู่พระธาตุศรีสองหลักเอ่อด่านซ้ายจังหวัดเลยอาตมาภาพได้ไปพ้อกับพระญาทานไพวันเพิ่นมาจากแขวงไซบุรี
ครับ
ก็เลยว่าได้แลกเปลี่ยนเอ่อวีซ่ากันอืมอยู่สถานที่แห่งนั้นอาตมาภาพเลยถาม อาจารย์มีหยังแหน่เพิ่นก็เลยตอบอาตมาว่ามีคาถาเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เออมหาละรวย นี่ละคือดาวล้อมเดือนนี่ละอืมเฮาสิเอาไปเสกใส่นวดเสกใส่เหรียญก็ได้เป็นไปจั่งซั้นแล้วบัดนี้นั้นเราเลยให้คาถาอาตมาภาพก็เลยเออเอาคาถาปฏิสังขายโยถอยหลังแลกกันกับลาวเออแลกกันกับจารย์ไพวันอยู่พระธาตุศรีสองหลักอยู่เมืองเลยนี่คือไปพ้อกันกับเพิ่นนี่ต้นเหตุของเหรียญดาวล้อมเดือนสิเกิดขึ้นมานี่เออก็ขออนุโมทนา
ครับ
ขอเจริญศรัทธากับญาติกับโยมพุทธศาสนิกชนเอ่อผู้อยากได้อยากใส่อยากซอย เพื่อเป็นกำลังจิตเป็นกำลังใจในการประกอบสัมมาอาชีพเอ่ออันสุจริตดีงามก็เอาไปค้ำไปอยู่ไปสู้ไปใส่ไปซอยเบิงเอ่อก็สิดีสิงามก็สิค้ำสิคูณสิหนุนสิทรงหลวงพ่อก็ขอเจริญพรเจริญศรัทธา
สาธุ